ผมไปดูหนังมา
อืม
แล้วก็ในไลฟ์สมาชิกก็เคยพูดถึงไปแล้วเหมือนกัน ว่าแบบมันมีหนังเรื่องนึงที่เข้าวันเกิดผมพอดีดังนั้นเนี่ยผมก็เลยแบบเฮ้ยงั้นเราก็ต้องไปดูวันนี้ให้ได้ ผมก็เลยแบบไปดูหนังมีหนังที่เข้าแบบ หนังที่เหมาะกับวันเกิดผมมากๆคือหนังเรื่องนี้ครับ โอ้ยโอ้ย ชื่อแบบว่าอาจจะแปลกๆคืออะไรวะ
เออมาจริงจังเคยนั่นนะดิเคยเล่าให้ฟังนะนี่ว่าจะไปดูเออ้
เคยพูดถึงไปแล วนะครับแล้วก็ไปดูมานะครับโอ้ยโอ้ยหรือก็คือจริงๆถ้าแปลจริงๆมันคือแปลภาษาไทยนะเฮ้ยโออิชื่อเรื่องนะเฮ้ยโออิคือโอ้ยคำแรกเนี่ยคือคำเสียงเรียกของญี่ปุ่นคือคำแบบเรียกหยาบๆเฮ้ย ถ้าคุณเคยดูอนิเมะดูหนังจะแบบเวลาแบบพวกแบบจะทะเลาะกันเขาจะพูดโอ้ยโอ้ยอย่างเงี้ยนึกออกป่ะก็คือแบบ
อืมอืม
ความหมายเดียวเขาว่าเฮ้ยในภาษาไทยนะครับแล้วสองคำหลังโออิก็คือชื่อของ ตัวละครตัวเอกของเรื่องชื่อว่าโออิ ซึ่งมันก็เลยเหมือนกับว่า ชื่อโออินี้กับคำว่าโออิที่เป็นคำเรียกเนี่ย พ้องเสียงกัน แล้วโออิโออินี่คืออะไร มันคือหนังของลูกสาวโฮกุไซอีกแล้วครับท่าน <laughs> คือลูกสาวจิตรกรโฮกุไซก็คือผู้วาดภาพคลื่นยักษ์นอกฝั่งคานากาวะนะภาพคลื่นที่หลายคนอาจจะคุ้นหูคุ้นตากันอยู่แล้วใน intro ช่องเราก็มีถูกป่ะ
<chuckles>
ซึ่งก็คลื่นนั้นเนี่ย ภาพเนี้ยนะ ภาพเนี้ย ไม่เปิดเสียงสิภาพคลื่นเนี้ย คือ ภาพเนี้ยคือภาพที่จิตรกรโฮกุไซวาดนะครับเป็นจิตรกรเรียกว่าจิตรกรชื่อดังแห่งยุคเอโดะเลยก็ว่าได้นะแล้วก็โออิเนี่ยคือลูกสาวของเขา
อืม
ซึ่งลูกสาวของจิตรกรโฮกุไซเนี่ยก็เป็นจิตรกรเหมือนกัน แต่ว่าด้วยความที่เป็นยุคเอโดะนะครับผม ยุคสมัยนั้นสังคมชายเป็นใหญ่เนาะ ฉะนั้นเนี่ยโออิเติบโตขึ้นมาผู้หญิงทุกคนน่ะจะถูกกำหนดว่าเติบโตขึ้นมาทุกคนจะต้องแบบแต่งงานมีสามีเป็นภรรยาที่ดีเป็นแม่บ้าน
อืม
ผู้หญิงจะไม่ค่อยได้มีโอกาสแบบว่าได้รับการศึกษาหรือได้มีแบบบทบาททางสังคมมากนัก
อืม
แต่โออิเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบในการวาดรูป แล้วก็ ค่อนข้างจะติดพ่อก็คือแบบว่า อาจจะมี motivation อยากเป็นจิตรกรเหมือนพ่อหรืออยากจะช่วยงานพ่ออะไรแบบนี้เป็นหลักแล้วก็เทิดทูนพ่อในฐานะจิตรกรที่มีความสามารถสูง แล้วโออิเนี่ยก็คือมีประวัติว่าแต่งงานกับจิตรกรคนหนึ่ง แล้วก็หย่ากับเขาเพราะว่าจิตรกรคนนั้นฝีมือกระจอกกว่าพ่อตัวเอง
อ้าว
คือเป็นผู้หญิงที่มีความคิด วิถีชีวิตแตกต่างจากนอมของสังคมในยุคในช่วงนั้นนะทำให้โออีเนี่ยเติบโตมาเป็นจิตรกรเหมือนกับพ่อในแบบที่ ต้องฝ่าฟันกับสังคมที่ ชายเป็นใหญ่ประมาณนั้นนะ ซึ่งแน่นอน
อืม
ผมก็ต้องไปดูเพราะว่า นี่คือหนึ่งในตัวละคร Foreigner ของ FGO ด้วย แล้วก็ผมก็ชื่นชอบจิตรกรโฮกุไซอยู่แล้ว เราเคยทำคอนเทนต์เยอะแยะมากมายเกี่ยวกับจิตรกรญี่ปุ่นมาเสมอนะ แล้วหนังเรื่องนี้เข้าฉายวันนี้เป็นวันแรก 17 ตุลาคม
โอ้
มันแบบ โอ้โห ไม่มีหนังเรื่องไหนที่แบบว่า เหมาะเหม็งกับชีวิตเราขนาดนี้อีกแล้วอ่ะ <laughs> แบบหนังเกี่ยวกับโฮกุไซแล้วก็เข้าวันเกิดของตัวเอง
อืม
ตัวผมเอง มันก็ต้องไปดู ซึ่งก็ไปดูมาแล้วครับ <laughs> ถามว่าไปดูมาแล้วเป็นไง ตอนแรกตั้งใจว่าน่าจะเป็นคอนเทนต์สำคัญได้เหมือนกัน เพราะว่า
อืม
ผมเคยทำคอนเทนต์นี้ไป เผื่อใครจำได้ นี่ ขึ้นภาพปกแล้ว ภาพปกเนี่ยคือละครสั้นของช่อง NHK แล้วเขาเปิดให้ดูฟรีทางเว็บไซต์ของ NHK เนี่ยอยู่ระยะหนึ่งนะครับ ชื่อเรื่องคุระละ คุระละก็คือเป็นแบบเรื่องของ ชีวิตของโออิเหมือนกัน เป็นละครสั้นแค่2ตอนจบความยาวประมาณน่าจะประมาณ2ชั่วโมง ซึ่งก็ใกล้ๆกับความยาวภาพยนตร์เรื่องนึงเลยเหมือนกันถูกป่ะนะ
อืม
แล้วเราเคยรีวิวไปแล้วว่าใน ละครสั้นเรื่องนั้นนะนำเสนอชีวิตของโออิเติบโตมาแบบไหน แล้วก็เป็นจิตรกรด้วย motivation แบบไหน เขามีแรงบันดาลใจในการสร้างผลงานแต่ละชิ้นแบบใดแล้วใช้ชีวิตกับพ่อในแบบไหน ซึ่ง ฉบับละครซีรีส์ของ NHK เนี่ยทำได้ดี เคยพูดไปแล้วแบบโอ้ยถ่ายทอด ได้แบบดูแล้วอินเนาะแม้ว่า production มันจะละครละครหน่อย
อืม
acting นักแสดงอาจจะดูละครหน่อยแต่ว่าโอ้ยดูจบแล้วซาบซึ้งมาก แล้วก็ตอนที่แบบสุดท้ายสรุปจบออกมาว่า ภาพโลกของโลกที่โออีมองเห็นคือโลกของแสงและเงา แล้วก็เขารังสรรค์ผลงานออกมาเป็นเรื่องของแสงและเงาอะไรแบบเนี้ย
อืม
ก็เคยรีวิวไป อันนี้คือพูดถึงคอนเทนต์เก่าที่เคยรีวิวไปนะ แล้วผมก็คาดหวังว่า แล้วหนังเรื่องเนี้ย ด้วยความที่ว่าชีวิตประวัติชีวิตของโออีเนี่ย ก็มี scope อยู่ไม่มาก คือเป็นคนที่มีชีวิตชีวประวัติต่างๆเนี่ย ไม่ได้ถูกบันทึกอะไรมากมายนะ คอนเทนต์ต่างๆที่เอามาเล่าได้จะมีไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ เราก็สงสัยว่าเอ้ยหนังมันจะเล่าอะไรที่ต่างจากซีรีส์ของ
อืม
ละครสั้นของ NHK ขนาดนั้นไหม ซึ่งหลังจากไปดูมาแล้ว ก็ต้องบอกว่า มันเหมือนกันเลย <laughs> มันแทบจะเหมือนกัน คือไม่ได้บอกว่าแบบ
เวรกรรม
มันไม่ได้หมายถึงว่ามันเหมือนกันแบบว่าเอ้ย1ต่อ1อะไรแบบนั้น ไม่ใช่แบบนั้นนะ แต่หมายถึงแบบว่า checklist หลักๆอะที่แบบว่าสมมุติคุณอ่านประวัติหนึ่งหน้ากระดาษ A4 ของ OE แล้วแบบว่ามี checklist หลักๆว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้เกิดขึ้นอะไรเงี้ย มันมีเหมือนกันเลยเว้ย เช่นแบบว่าเคไซเอเซนเป็นจิตรกรหนุ่มอีกคนหนึ่งที่ชอบวาดภาพผู้หญิงแล้วก็มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับโออิอะไรเงี้ยซึ่งแบบในซีรีส์
อืม
NHK สองคนนี้ก็เหมือนแม่งจะมีความแบบเอ๊ะ ชวนจิ้นกันนะเปล่าต้อกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยในหนังก็สองคนนี้ก็แบบเอ๊ะมีอะไรกันหรือเปล่ามี something กันหรือเปล่าเหมือนกันเลย <laughs> อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่า
อืม
คล้ายๆกันต้องบอกเลยว่า คอนเซปต์สิ่งที่นำเสนอเนี่ยคล้ายๆกัน แต่ว่า วิธีการถ่ายทำวิธีการถ่ายทอดของสองฉบับเนี้ยก็มีจุดที่แตกต่างกันพอสมควร อย่างแรกเลยก็คือของ NHK เนี่ย เขามาวางใน position ของละครทีวี มันก็จะมี acting หรือแบบการลำดับภาพที่มันดูมีความเป็นละครทีวีอยู่ ถ้าใครเคยดูแบบพวกละครทีวีย้อนยุคของแบบของญี่ปุ่นมาก่อนเนี่ย มันจะเป็นสูตรนั้นเลย จังหวะในการตัดต่อภาพ จังหวะในการตั้งมุมกล้อง จังหวะแบบตัวละครเดินไปตรงนี้คุยกันฉากนี้มันจะต้องเป็นมุมกล้องประมาณอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ย มันเป็นสูตรนั้นเลยเว้ยสำหรับของ NHK นะ
อืม
แต่ว่า ในโออีเนี่ยในภาพยนตร์ในนี้ที่ไปดูมาเนี่ย มันก็มีสไตล์ในการนำเสนอเนี่ยเป็นแบบภาพยนตร์ในเชิงที่มันในทางที่มันต่างกับตัวละครทีวีอยู่ เพียงแต่ว่าแค่แบบ ในฐานะถ้าผมจะเอามาเล่า story เนี่ย ต้องบอกเลยว่ามันไม่ต่างกัน
อื
<laughs> มันไม่ต่างกันนะ
ม
เพียงแต่ว่าใน ฉบับภาพยนตร์เนี่ย ที่ผมบอกว่ามันมีท่วงท่าในการเล่าต่างกันยังไงก็ต้องบอกเลยว่าที่ไปดูมา แม่งเหมือนหนังพี่เจ้ยเลยเว้ย
อ
หนังพี่เจ้ยอภิชาติพงษ์อ่ะ
ืม
ไม่รู้ใครเคยดูหนังพี่เจ้ยอภิชาติพงษ์ไหมแบบแสงศตวรรษสัตว์ประหลาด Tropical Malady อะไรเงี้ยพวกนั้นอ่ะผมไม่แน่ใจว่าทุกคนเคยดูกันมาเปล่านะมันมีความเป็นหนังเฉพาะทางสูง จะบอกให้อย่างภาพที่ผมเปิดอยู่ตรงนี้ คุณเห็นโออินั่งเล่นอุปกรณ์ไออุปกรณ์วาดรูปอยู่แล้วก็คุณพ่อโฮกุไซก็วาดรูปอยู่ตรงนู้นถูกป่ะ
อืม
ซีนเนี้ย แม่งตั้งกล้องนิ่งๆเลยเว้ยตั้งกล้องมุมเนี้ย แล้วก็คือนักแสดงคุยกันมีปฏิสัมพันธ์อะไรต่างๆกันน่ะก็ภาพมุมนี้เลยเว้ย หรือแม้แต่แบบนักแสดงแบบว่าแค่แบบ โออีนั่งดู หันไปมองพ่อวาดรูปมองนิ่งๆอย่างนั้นน่ะ ก็นิ่งๆอย่างนั้นเลยเว้ย
อืม
เงียบแบบทุกอย่างก็เงียบเงียบเลยเว้ย เงียบกริบเลย
เน้น immersive
คือ immersive คือ ว่าง่ายๆถ้าเทียบกับของละคร NHK เนี่ยตัวละครจะพูดคุยกันเยอะกว่า จะพูดคุยว่าตัวละครรู้สึกยังไงมีอยากจะสื่อสารอะไรกันจะพูดออกมาอย่างชัดเจนมากกว่า แต่เนี่ย เราจะเห็น ตลอดทั้งเรื่องนะจะเจอ feeling แบบ นั่งมองมองมองภาพในกระดาษกันเงียบๆอ่ะ เยอะมาก airtime เงียบๆอ่ะเยอะมากเว้ย แบบเชื่อแบบ โหหนังมันแบบ ถ้าใครแบบชอบหนังตื่นเต้นตื่นเต้นแบบทรง TikTok หน่อยนี่คือมึงหลับเลยนะเว้ย
อืม
คือผมไม่ได้ง่วงเพราะว่าผมไปดูรอบรอบเออบอกก่อนผมไปดูรอบแรกของวันเลย เออวันนี้คือแบบด้วยความที่แบบ นะ หนังวันเกิดเราถูกป่ะไปดูรอบแรกของวันรอบแรกของโรงเลยอะไรเงี้ยเออ
อ่า อืม
ก็ตั้งใจไปดูนะเราก็เลยไม่ง่วงไงแต่ก็แบบ
อ่า
เช่หนังมันเงียบมากเลยนะ โหหนังมันแบบ
อืม
เออหนังมัน
พอทาง
เออหนังมาเฉพาะทางเอาเรื่องเลยนะ
อืม
แล้ว อ่ะอีกจุดหนึ่งที่มันแตกต่างจากการนำเสนอหนังชีวิตจิตรกรเนี่ย ต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้พูดถึงรูปวาดไม่เยอะเท่าไหร่ พูดถึงเทคนิคในการสร้างผลงานเนี่ยไม่ได้เยอะ ว่าง่ายคือหนังมันไม่ได้แบบว่าไม่ได้ขาย ไม่ได้ขายคนชอบวาดรูปเยอะมากนัก แต่สิ่งที่เขาขายเนี่ย
อืม
คือเขาขาย motivation ของคนที่อยากทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เออ ฟังดูนามธรรมนิดหน่อยแต่ว่า กลับไปที่ชีวิตของโออีที่ผมพูดเมื่อครู่ว่าเขาเป็นผู้หญิงที่อยากวาดรูปซึ่งเป็นงานที่ ไม่ใช่ผู้หญิงทั่วไปในสังคมยุคเอโดะเขาจะทำกัน เขามี motivation แบบนี้แต่ว่าเขาก็สับสนว่าเฮ้ยหรือควรจะไปแบบไปแต่งงานมีชีวิตครอบครัวเหมือนผู้หญิงทั่วไปหาผู้ชายสักคนไหมหรืออะไรเงี้ย มันเหมือนแบบตัวละครจะอยู่กับความรู้สึกของตัวเองว่าเอ้ยฉันจะเป็นแบบจิตรกรที่ช่วยงานพ่อไปอย่างนี้ไปวันๆแล้วก็อยู่คนเดียวไปแล้วโฮกุไซก็ถามมันก็มีฉากในเรื่องเหมือนกันโฮกุไซก็ถามว่าเอ้ย หลังจากกูแก่ตายไปเนี่ยมันจะทำไง โอ้ยก็บอกไม่รู้เหมือนกันอะไรเงี้ยคือแบบ
อืม
มันหนังมันเป็นหนังแบบหนัง ที่พูดถึงการค้นหาตัวเอง
กูพีเรียดนะ
Blue Period ใช่แต่ว่าเพียงแต่ว่าในหนังอ่ะมันจะพูดถึง เทคนิคในการวาดรูปหรือ
อืมก็มีเหมือนกัน
อะไรที่เกี่ยวข้องกับวาดรูปเนี่ยไม่เยอะไม่เยอะมากไม่เยอะมาก
อ๋อไม่เยอะโอเค
จะอยู่ที่เรื่องของแบบ ชีวิตหรือปัจจัยรอบข้างที่แบบมีผลต่อชีวิตประจำวันของโออิเยอะหน่อย ฉะนั้น เราจะได้เห็นแบบว่าพ่อลูกทะเลาะกัน แม่งแบบด่ากันแล้วเสร็จปุ๊บแม่งลูกแม่งเดินกระแทกเท้าออกนอกบ้านแล้วก็กลับมาก็ดีกันอะไรเงี้ยจะมีแบบซีนประมาณอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะ <laughs> เออก็เลยแบบเหมือนดูหนังครอบครัวเหมือนดูหนังครอบครัวของแบบว่า อะไรนะพ่อที่ดูแลครอบครัวไม่ค่อยเป็นส่วนลูกก็ไม่รู้แบบว่าอยากจะไปมีชีวิตแบบไหนอะไรเงี้ยจะเป็นหนัง feeling อย่างนั้นมากกว่าเออแต่ด้วยความที่หนังมันจะแบบ เงียบๆหน่อยอ่ะเออ
สรุปมันคือหนังไม่ใช่หนังขายแบบศิลปะจ๋าๆเหมือนหนังพีเรียดปกติอะไรอย่างนี้ป่ะ
ใช่ไม่ใช่หนังขายศิลปะแต่เป็นหนังขาย การค้นหาตัวตนของผู้หญิงคนหนึ่งในยุคนั้น อืม ก็ค่อนข้าง มีแนวทางที่แตกต่างจากของ NHK ไหมก็แตกต่างระดับหนึ่ง แต่ว่าแค่เส้นเรื่องเนี่ยมันคือเส้นเรื่องเดียวกันเลยเท่านั้นเอง
อื
เส้นเรื่องเดียวกันเป๊ะเลยนะแบบเริ่มที่เหตุการณ์ประมาณนี้
ม
NHK ก็เริ่มที่ประมาณนี้ตอน NHK จบแบบไหนของอันนี้ก็จบประมาณเดียวกันคือเหตุการณ์ไทม์ไลน์เหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าเขาเล่าในมุมที่มันแตกต่างกันประมาณนั้น นะอ๋อแล้วมีอีกอย่างหนึ่งเว้ยที่ NHK ไม่มีแต่อันนี้มี คือ หมา มีน้องหมาเว้ย นี่ มันจะมีนี่คุณเห็นน้องหมาชิบะที่โออิอุ้มอยู่ป่ะ คือมันจะมีเหตุการณ์ประมาณว่าแบบโออิแบบไม่รู้จะทำอะไรแบบเบื่อเบื่อวาดรูปกับวาดรูปแล้วเบื่อออกไปเดินเล่นแม่งมีลูกหมาแบบลูกหมาจรจัดอยู่แบบ น่ารักจังอุ้มอุ้มเข้าบ้านดีกว่าอะไรเงี้ยอุ้มเข้าบ้านไปแล้วก็แบบพ่อก็ด่าแบบเฮ้ยหมามันเกะกะมันมาเดี๋ยวมันจะมาแบบเนี่ยมาปั่นป่วนทำข้าวของเลอะเทอะอะไรเงี้ยออกไปออกไปอะไรประมาณนั้นพ่อก็จะรำคาญเว้ยแต่ว่า
อืม
ผ่านไป2 วันเว้ย โฮกุไซนอนกอดนอนกอดกับหมา
<laughs> อันนี้เห็นได้ทั่วไปนะนี่เรื่องปกติทั่วไปของบ้าน
ใช่ใช่เป็นเรื่องปกติทั่วไปแบบว่าแบบ
<laughs>
คุณพ่อคุณปู่จะไม่ชอบแบบเฮ้ยหมาแมวอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็
เออ ตอนแรกไม่ชอบเออ
จะจูนกันติดคือ แล้วอันเนี้ยเป็นสีสันของเรื่องเลยคือไอ้น้องหมาเนี่ยน่ารักมาก ในภาพใน trailer อาจใน trailer จะเห็นหลายภาพหน่อยแต่ว่าในภาพนิ่งที่ผมหามาเจอเนี่ย จะไม่ค่อยเจอแต่ว่า แล้วประเด็นคือด้วยความที่หนังมันเล่าในช่วงเวลา timing มันมี time skip หลายปี นอกเหนือจากชีวิตของโออีกับโฮกุไซที่เราได้เห็นแล้วอะน้องหมามันจะค่อยๆโตด้วยเว้ย เออ มันก็เลยแบบ น้องหมาก็เป็น character หนึ่งที่ไม่ได้มีส่วนสำคัญของเนื้อเรื่องมากนักแต่มันเป็นสีสันที่ทำให้แบบว่าในความเงียบของเรื่องมันมีหมาชิบะน่ารักน่ารักตัวหนึ่งในเรื่องเว้ย เออ แล้วเราจะได้เห็นแบบ จากที่ โฮกุไซไม่ค่อยชอบหมาจนกระทั่งแบบเอาหมานี่ไปนอนกอดด้วย แล้วจนกระทั่งแบบ เรียกหมานี่ด้วยชื่อที่โออิตั้งอะไรเงี้ยเขาตั้งชื่อหมานี่ว่าซากุระอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าเออมันก็มีจุดน่ารักน่ารักเล็กๆในหนังเงียบๆแบบนั้นอยู่ ประมาณนั้นเออซึ่งก็เลยแบบ มันเป็นหนังที่ถามว่าดูยากไหมสำหรับผมผมว่าก็ดูแล้วเหนื่อยๆหนังมันย้วยๆเหนื่อยๆหน่อยก็จริงแต่ว่า
อืม
ก็สำหรับถ้ามันไม่รู้จะมีโอกาสฉายในไทยหรือเปล่านะแต่แค่จะบอกว่าถ้า มันจะเหมาะกับใครก็คือหนังมันเหมาะกับคนที่ รู้สึกว่าขาด motivation ในอะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วคิดว่าถ้าหนังเรื่องนี้มันแบบกระตุ้นอะไรบางอย่างในใจได้ผมว่ามันก็ใช้ได้อยู่
อืม
แต่ถ้า คุณอยากดูเพื่อ นี่คือจิตรกรหญิงใน ประวัติศาสตร์ยุคเอโดะที่แบบว่าอยู่ภายใต้เงาของพ่อแล้วสร้างผลงานออกมาจน มีส่วนสำคัญในประวัติศาสตร์อะไรเงี้ย NHK ตอบโจทย์กว่าเยอะ ไอ้ที่ผมเคยรีวิวไปตอบโจทย์กว่าเยอะแล้วบันเทิงกว่าด้วย คือ
อืม
ไม่ใช่แค่บันเทิงอย่างเดียวมันเรื่องของแบบการบิวอัพทางอารมณ์ของ NHK เนี่ยดูเรียกว่าดูจบแล้วเรียกน้ำตาอย่างนี้แล้วกัน ดู
ว้าอ๋อ
มัน
NK ดูเป็น
NHK มันดูแล้ว
สนุกกว่ามาเถอะในความคิดของมาจิน
สำหรับผมคือมันสนุกกว่าแล้วมันดูแล้วมันเรียกอารมณ์จากเราได้ แต่ไอของ IOE เนี่ยอาจจะแบบมันอาจจะนิ่งๆเหนื่อยๆแล้วมันอาจจะแบบว่าดูจนจบแล้วก็แบบอ๋อจบแล้วเหรอ ไอ้ก็ชีวิตอย่างนี้สินะอะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบนั้นน่ะ <laughs> มันเป็นหนังแบบนั้นซึ่งก็แบบดูแล้วก็เลยแบบ ดูแล้วก็ ประมาณนี้แหละนะอะไรงี้อะไรงี้นะ
อืม
อ่ะก็เราๆนี้สำหรับหนังโออีกที่ไปดูมานะครับก็ถือเป็นหนังวันเกิดที่จริงๆถามว่าผิดคาดไหมก็ผิดคาดนิดหน่อยว่าไม่รู้ว่าหนังมันจะพี่เจ้ยขนาดนี้ <laughs> จริงๆคือผมนึกว่าหนังมันจะแบบดูจาก trailer เนี่ยนึกว่าหนังมันจะมีอะไรนะ มี mood tone ที่มันหวือหวากว่านี้อะไรเงี้ยไม่นึกว่าหนังมันจะนิ่งมากหนังแม่งนิ่งกว่าที่คิดเลยก็
อืม แบบพีเรียดเยอะไปนั่นเลยเรื่อยๆเอื่อยๆ
หนังเรื่อยๆเอื่อยๆระดับหนึ่งเลยแต่ว่าก็โอเคนะก็แบบ มี production มีการถ่ายทำอะไรต่างๆที่ออกมาดูดีทีเดียวประมาณนั้นนะครับอ่ะก็นี่คือหนังวันเกิดที่ไปดูมา